ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีชายยากจนที่อาศัยอยู่บ้านหลังฮ้างๆ ที่ติดอยู่กับท้ายวัด ถึงชีวิตเขาจะยากลำบากข้นแค้นสักแค่ไหน ไม่มีแม้กระทั่งญาติพี่น้อง มันไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจเขาเลย เพราะเขามีหมู่ฮักอย่างหำน้อย ยูฮูเพื่อน อะชืย บักหำน้อย อิหยังนั่น ของมักโตแหมบุญมาก ต้ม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 ไก่ Yes sir
เป็นไดเป็นได
อืม ต้มไก่โตนี่มันสุดยอดอีหลีเด้อหำน้อย มันมีสูตรเพื่อน
ฮ่าปานนั้นติเพื่อน
มันเป็นสูตรประจำตระกูล บอกไผบ่ได้ เออ แต่เฮาสิบอกโตคนเดียวบุญมาก อ้าวไสบอกว่าบอกไผบ่ได้
เออเฮ้อเฮ้อ
นี่ความลับมันอยู่ตรงนี้
หากินขี้ดัง
แม่น จกขี้ดังใส่สองก้อนรับรองนัว อย่าใส่หลายกว่านั้นเด้อมันสิเค็ม อีหลีบ่ มันคือง่ายแท้ เฮาเคยตั๋วโตอยู่บ่ ทุกๆมื้อหำน้อยจะมาเล่นกับบุญมากจนค่ำจนมืด บางเทื่อจนฮอดเช้า หำน้อยเป็นหมู่เพียงคนเดียวที่ไปมาหาสู่บุญมาก เพราะหำน้อยก็บ่มีคนเล่นนำ ถ้าสองคนนี้บ่เล่นนำกันก็บ่มีผู้ใดคบค้าสมาคมนำ แหละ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 เอาละเอาละเพื่อนมันสิบ่ได้ล้างถ้วยแหละแหละเฮาเซาบ่ได้อีหลีเพื่อน มันแซ่บเป็นตาหน่ายโฮ้ย เป็นหยังอีกหัวหน้าบ่อิ่มกับแกล้มได้บ่แม่นข้าวแลง เออ โตอยากกินอีกบ่ล่ะ แบบใดนี่ อาเจิบอาเจิบบุญมากบุญมาก อ้าว มันคือบ่ตอบฮ่าบักบุญมากเสียเฮ้ยเฮาอยู่พี่เพื่อน เอ้าโตไปอยู่หยังแก่พุ่น โตพาเฮามาหยังนี่ อยากกินต้มไก่บ่แม่นบ่ เห็นบ่พุ่นอีหยัง เห็นเฮือนผู้ซอยแมว บ่แม่นพุ่นแหมพุ่นพุ่นพุ่นแหมอ๋อ แท็งน้ำเฮือนเฮาก็มีคือกันน้ำบ่แม่นบักเอ้ยเล้าไก่แหมประสาน้ำกูบ่มาให้เมื่อยดอก ว้าย โตสิพาเฮามาลักไก่ผู้ซอยแมวติ แม่นแล้ว มันแม่นแนวบ่ล่ะ มันเป็นบาป
โอ้ย กูรำคาญบักนี่เดะ
มันผิดศีลข้อสอง มึงสิกินบ่ต้มไก่ ว้าย บักบุญมาก หายโตได้ เฮาอยู่พี่เพื่อน
ชะแวบชะวาบ
ทางสะดวก ทางสะดวก ปานนั้นล่ะบอกกูผิดศีล มันเป็นบาปไปก่อนกูเลย
ย่างค่อยค่อยเด้อหำน้อย เออ เฮารู้แล้ว ปาดติโธ่ ไก่คือหลายแท้ เบิ่งเบิ่งหำน้อย เฮาบอกโตแล้ว หำน้อย โตเบิ่งทางเด้อ เดี๋ยวเฮาสิไปจับไก่เอง เฮ้ย โตบ่ย้านบาปบ่
เออ วะ ลืมคิดพ้อไปเลย เอ บาปก็บาปอยู่ ต้มไก่ก็อยากคือกัน จัดไปบักเพื่อน ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร อาชืบ เฮ็ดค่อยค่อยแหน่บักทิด เดี๋ยวคนก็แห่มาดอก
โอ้ย
หำน้อยบ่แม่นดังกูแตกแล้วบ่
เอ้า แม่นอิหยัง แม่นผู้ใดเฮ็ดอิหยังอยู่เล้าไก่กูนั่น ว้าย ผู้ซอยแมวตื่นแล้ว ไปซะแหม รออิหยังบักหำน้อย ไทบ้านรู้คงดูบ่ดี ไปละเด้อ
โอ้ย บักหำน้อยมาเบิ่งดังให้กูดู บ่แม่นหักแล้วบ่นี่
แม่นไผนั่นอยู่เล้าไก่กู
ฮะ มีคนมา
ไผไผนั่น เฮ้ เฮ็ดจั่งใดดีวะ บักหำน้อยไปไสวะ คือบ่มาช่วยกัน
ไผนั่นหันหน้ามาอยู่นี่ จ๊ะเอ๋
พะ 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 ผี
ว้าย ผีอยู่ไสวะ สงสัยคิดว่าเราเป็นผี ฮึฮึ แฮ่
เออ ผี เป็นลมแล้ว แอก
แฮ่ เสร็จบักกองดองบ่มึง แด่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  อือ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  เฮ้อ หอมปานต้มไก่น้อ ซดร้อนร้อนคือสิลองคอดีวะ ไสเบิ่งกันน่ะ ซิมเบิ่งจักคำดู เนื้อคือสินุ่มละมุนแข้วคัก อาบ เอ้อเอ้อเอ้อ กระดูกคาคอ อ้อ อ้อ อื้ออื้ออื้อ หายใจบ่ออก หายใจบ่ออก โอ้ย ตาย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 แล้ว แอก
และแล้วบุญมาก็ถูกกรรมตามสนอง
กระดูกไก่คาคอ ตายจ้ำ
ด้วยความที่ยังมีห่วงอยากกินต้มไก่
บุญมากเลยกลายเป็นผี ไปสิงอยู่ต้มไก่ บุญมาก บุญมาก บักบุญมาก อยู่เรือนบ่ เอ้า มันไปไสวะยามนี้ ปกติมันสิอยู่เรือนตลอด หึ อิหยังวะหอมหอม ต้มไก่ ต้มไก่ถิ้มไว้จั่งซี้มันก็เสียของตั่ว เออเออ เดี๋ยวกูเสียสละเอาไปกินให้